สวัสดีค่ะ ตอนนี้แพทอยู่ที่เกาะกูดค่ะ แลนด์มาร์คที่ใครทุกๆคนก็ต้องมานะคะ วันนี้แพทจะพาไปเที่ยวแบบ Exclusive ค่ะ จะน่าสนใจขนาดไหน ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผู้ใหญ่ต่องคะวันนี้จะพาแพทไปไหนคะ
อ่าเดี๋ยวผมอาจจะพาไปจุดดำน้ำที่เกาะแรดนะครับอ่าจุดดำน้ำเกาะแรดเนี่ยก็จะมี
อืม
signature ที่ที่จะต้องไปดูให้ได้คือจะมีพวกรูปปั้นช้าง
ค่ะ อ๋อ
หมาวัวสิงห์อะไรเงี้ยครับแล้วก็จุดที่สองก็เป็นจุดดำน้ำของของหน้าเอ่อบริเวณหน้าโซเนวาจะเป็นปะการัง
อื
ให้เรา
ม
ให้เราได้ชมแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือหาดลับแต่ไม่ลับ
อ้ายน่าสนใจมากๆเลยอะหาดลับแต่ไม่ลับชักตื่นเต้นแล้วค่ะ แต่ก่อนอื่นขออนุญาตไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ
ได้ครับ
เรียกได้ว่าเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือตรงเนี้ยนะคะ น้ำใสใสกริ้งใสเป็นกระจกเลยค่ะผู้ใหญ่ เดี๋ยวขออนุญาตไปดำน้ำก่อนนะคะ เรามาพักเหนื่อยทานเมนูหวานๆที่บ้านสวนคาเฟ่กันค่ะ โดยข้างหน้าแพทตรงนี้นะคะ จะเป็นแพนเค้กมะม่วงนะคะ มีกาแฟแล้วก็มีคุกกี้ไม่รอช้าแล้วค่ะ ทานเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อืมอันนี้เป็นสมูทตี้โบว์นะคะคลายร้อน
อื ม เชิญนั่งเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลย
ตัวนี้จะเป็น smoothie bowl ค่ะคุณผู้ชม อืม คุณผู้ชมคะตอนนี้เรามาพักเบรกทานอาหารถิ่นกันก่อนค่ะแพทขอบอกนะคะว่าใครมาที่เกาะกูดแล้วนะคะต้องมาทานอาหารถิ่นฝีมือป้าแต๋วกับป้าศรีค่ะสวัสดีค่ะ โดยสองท่านนี้นะคะถ้าหากว่าใครมาแล้วนะคะไม่มาทานอาหารถิ่นถือว่ามาไม่ถึงเกาะกูดค่ะป้าแต๋วคะเมนูที่จะทำวันนี้เมนูชื่อว่าอะไรคะ
ไก่ยำกะทิค่ะ สูตรโบราณเกาะกูดค่ะ
ไก่ยำกะทิ อืม พากันทำเลยดีกว่าค่ะ หอมมากพอไก่ลงไปแล้วยิ่งหอมกว่าเดิมเลยค่ะ อืม ดีมากๆแล้วค่ะป้าแต๋ว จะมีความเปรี้ยวค่ะของใบมะกอกอืม ใช่ค่ะแล้วก็เผ็ดนิดนึงของตัวน้ำพริกตัวนี้ค่ะอืม อร่อยมากเลยค่ะป้าแต๋ว หลังจากเราทานอาหารกันเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาชมของฝากกันค่ะที่เรียกได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นในพื้นที่เกาะกูดเลยนะคะป้าศรีตรงนี้ของแพทคืออะไรคะ
ค่ะ อันนี้น้ำมันมะพร้าวค่ะสกัดเย็น
น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
ต่อไปคือกะปิค่ะ
ค่ะมีกะปิทำจากอะไรคะตัวนี้
กะปิ เคยค่ะ
เคย
เคยที่ มันจะเป็นหน้าของมันที่ไม่เคย
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มาเอามาทำกะปิ
ก็ ก็คือเป็นตัวเคยที่อยู่ในของพื้นที่เกาะกูดใช่ไหมคะ
ค่ะเหมือน กุ้งเล็กๆค่ะ
อืมต่อไปเลยค่ะ
อันนี้ก็กุ้งแห้งนะคะ กุ้งแห้งของ
นี่
เอ่อน้องกระเต็นเอาสลัด
นี่ค่ะตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะที่แพทมาที่เกาะกูดนี่นะคะเรียกได้ว่ามีทั้งความสนุกในการดำน้ำแล้วก็ได้ไปชิมอาหารถิ่นด้วยค่ะที่อาหารถิ่นที่นี่นะคะยังมีความอร่อยอยู่มากๆเลยค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะมาเที่ยวที่เกาะกูดที่นี่ค่ะทะเลสวยหาดสวยแล้วก็ยังมีวิถีชีวิตที่ยังคงอัตลักษณ์ไว้ด้วยค่ะอย่าลืมมาเที่ยวเกาะกูดกันเยอะๆนะคะ